วันนี้จะพาย้อนอดีตกลับไปดูงานนมัสการพระสมุทรเจดีย์หรือพระเจดีย์กลางน้ำที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนี่เป็นภาพจากฟิล์มเก่านะครับซึ่งถ่ายทำไว้นะครับ ยังไม่ทราบปีที่ถ่ายทำแน่นอนนะครับแต่ว่า ฟิล์มชุดนี้ปนอยู่ในหนังข่าวซึ่งออกฉายก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก็แสดงว่า ผู้ที่ถ่ายทำหนังข่าวชุดนี้นั้น ถ่ายทำไว้ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับนี่เห็นเป็นบรรยากาศนะครับที่มีการ แห่นะครับเรียกว่าแห่ที่จะไป เตรียมทำงานที่พระสมุทรเจดีย์นะครับจะมีการเอาผ้าสีแดงนะครับแต่ว่าฟิล์มหนังนี้ถ่ายเป็นขาวดำก็จะเห็นเป็น ไม่ใช่เป็นภาพสีนะครับ ขบวนแห่ก็จะไปที่พระสมุทรเจดีย์นะครับ กล้องก็ถ่าย เรือนะครับนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นเจดีย์กลางน้ำนะครับซึ่งมีงานประจำปีทุกปีนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนกับแข่งเรือเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ก็คือ ผ้าห่มนะครับที่จะนำมาห่ม พระสมุทรเจดีย์นะครับผมอาจจะใช้คำผิดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นผ้าสีแดงนะครับ ใส่พานใหญ่นะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับ ตอนที่ดูฟิล์มครั้งแรกนั้นผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเพราะว่าในฟิล์มหนังข่าวเขาก็ไม่ได้บรรยายบอกนะครับว่าถ่ายทำที่ไหนนะครับแต่ว่าเมื่อมาดูภาพเทียบเคียงกับภาพปัจจุบันนะครับ ก็เห็นว่านี่ก็คือพระสมุทรเจดีย์หรือว่าพระเจดีย์กลางน้ำที่จังหวัด สมุทรปราการนะครับผมเคยไปเที่ยวงานเหมือนกันนะครับอยู่สองครั้งนะครับ ครั้งที่เข้ากรุงเทพมาใหม่ๆนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็ ไปมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไปเดินเที่ยวนะครับทั้งสองฝั่งแหละครับฝั่งที่ เป็นศาลากลางนะครับแล้วก็ฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับก็นั่งเรือ ข้ามไปข้ามมานะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวนะครับ สถานที่แบบนี้นั้นดูจากฟิล์มหนังแล้วก็จะไม่รู้ว่าเก่านะครับท่านต้องดูเทียบเคียงกับการแต่งกายทรงผมของผู้คนนะครับเพราะว่า วัดนั้นเป็นสถานที่อนุรักษ์นะครับก็จะไม่มีอะไรที่ทำให้ใหม่ขึ้นกว่านี้หรือว่าเก่ากว่านี้นะครับ